สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ การงานการเงินความรักโดยรวมๆของคุณมากันต่อที่วันศุกร์ มาดูกันซิว่าชีวิตของคุณในเดือนนี้มีอะไรที่ต้องระมัดระวังการงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรบ้างด้วยเป็น guideline ด้วยเป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูนะจ๊ะอาจารย์ดีขึ้นแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆความห่วงใยที่ส่งมาให้ด้วยนะคะดีขึ้นมากแล้วมากมากจริงๆ <laughs> มาเรามาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณใน 1-16 กรกฎาคมนี้จะเป็นเช่นไร มา อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะเปิดคอร์สการเรียนการสอนรูปไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ 27 สิงหาเรียนที่กทม รับแค่ 10 ที่นั่งเท่านั้นสนใจแอดไลน์มาคุยถ้าคุณอยากเป็นศิษย์อาจารย์รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 7 แล้วนะคะ Gen 7 แล้วนะจ๊ะ ก่อนเข้าเรียนต้องเอาหนังสือไปเพื่ออ่านทำความเข้าใจกับ keyword ของไพ่ทุกๆใบ 78 ใบให้ได้ก่อนเวลามาคุณจะได้รับการผสมผสานของไพ่การตีไพ่ไปในทิศทางของตามหลักโหราศาสตร์นะจ๊ะโอเคไหมอ่ะถ้าสนใจแอดไลน์มาคุยใต้คลิปสุขจ๋ามา ทำไมมีความรักล่ะ <laughs> ความรักที่พังไปแล้วเหรอ ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ Page of Wands ไพ่ใบเล็กๆช่วงนี้มีความมุ่งมั่นมุ่งมั่นมุ่งมา่ปรารถนาในอะไรอ่ะมีอะไรคุณกำลังเฝ้ารออะไรอยู่ เหมือนกำลังรอคอยอะไรอยู่เลยรอคอยการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ของการเดินทางระยะสั้นๆการเดินทาง มีการโยกย้ายอาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองย้ายก็ได้ย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายงานย้ายการหรือ การที่การเดินทางในระยะสั้นๆได้เหมือนกันดูเหมือนเกณฑ์การเดินทางกำลังจะบังเกิดแล้วก็รออะไรอยู่ไม่รู้ล่ะเหมือนคุณกำลังมีความมุ่งมั่นกำลังเริ่มต้นกับกิจกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิตมีความรู้สึกเหมือนมี passion กับสิ่งใหม่ๆนะจ๊ะ กับสถานการณ์ของงานไหมหรือคุณกำลังปรับ balance หรืองานกำลังเริ่มดีขึ้นเริ่มกระเตื้องขึ้นบ้างนิดหน่อยในความรู้สึกความหมายของคุณนะคะหรือคุณอาจจะกำลังเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตเพื่อก้าวไปในวันข้างหน้าเพื่อประสบความสำเร็จนะจ๊ะโอ้มี7ถ้วยอยู่ในนี้ ช่วงนี้อยู่เงียบๆอ่ะอยู่เงียบๆคนเดียวมีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มีความเหงาเป็นเจ้าเรือน สิ่งรอบข้างมากระทบกระเทือนจิตใจทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็เอ็นเอียงในความคิดแย่ๆความคิดที่มัน toxic ดราม่าพวกนั้นน่ะ มันมีสิ่งที่เข้าทำให้คุณต้องขบคิด รู้สึกกังวลใจในเรื่องของสภาวะแวดล้อมการทำงานเงิน อารมณ์นี้ถ้ามีหนี้สินก็ยังต้องมีหนี้สินที่เป็นภาระผูกพันยังไม่จบไม่สิ้นนะจ๊ะ มองถึงเกณฑ์มีเกณฑ์ของการไปทำบุญไหว้พระ เกณฑ์ของการไปทำบุญไหว้พระ ทำไมดูมีความรักเข้ามาล่ะมีใครมาหยิบยื่นความรักให้ไหมคะสุขจ๋ามีคนมาแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าคนที่มาแอบชอบมีเจ้าของแล้วหรือเปล่า หรือว่ายังคิดถึงใครคนหนึ่งยังฝันเห็นใครคนหนึ่งที่ได้ ล้มหายตายจากกันไปได้ไม่ได้จากเป็นไม่ได้จากตายหรอกน่าจะเป็นจากเป็นนั่นแหละคนที่เคยจบคนที่เคยพังไปแล้ว คุณอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ฝันเห็นได้นึกถึง เรื่องราวเก่าๆเป็นความฝัน เป็นลักษณะของฝันถึงคนเก่าไหม อารมณ์ฝันถึงคนเก่าคนเก่ามาเข้าฝันอีกแล้วเมื่อไหร่มันจะไปเกิดใหม่สักที <laughs> เอามาเดี๋ยวก็ฝันถึงอะไรอย่างเงี้ยยังยึดติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆแปลกๆจังไพ่ของคุณก็ดูแนวแนว วันนี้ไพ่เป็นแบบไหนกันไปหมด คุณสิ่งที่คุณกำลังรอคอยนั้นน่ะคุณจะไปได้ถึงจุดหมายแน่นอนค่ะใช้พลังในตัวเองเพื่อไขว่คว้าสิ่งที่คุณต้องการและคุณจะไปถึงมันแน่นอนนะจ๊ะ ระวังในเรื่องของจิตใจนั่นแหละเรื่องของจิตใจที่ยังพัวพันพัวกับคนมีเจ้าของหรือตัวคุณเองมีเจ้าของก็ได้ อย่าไปหวั่นไหวกับสิ่งที่ทำให้คุณ อย่าไปหวั่นไหวกับสิ่งที่ทำให้คุณ เกิดความรู้สึก ไม่ดีสมมุติว่ามีคนมาชอบคุณเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปหวั่นไหวเด็ดขาดนะจ๊ะอย่าไปหวั่นไหว เด็ดขาด <laughs> เน้นย้ำคนมีเจ้าของไม่เอาเอาคนโสดนะจ๊ะ แปลกจังแบ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกันไหมนี่หรอรักราศีกันนี่หรอใช่ไหมราศีกันราศีมังกรราศีเมถุนราศีธนู นั่นแหละคุณกำลังทำใจนั่นแหละบางคนก็ห่างหายกันไปนานแล้วแต่ยังลืมกันไม่ลงยังคิดถึงคนที่จบไปแล้วคนที่พังไปแล้วในความรู้สึกของคุณน่ะถ้าเขาจะกลับมาหรือมาทักมาทายในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้วอย่าได้ฝันไปอย่าได้คิดเข้าข้างตัวเองอย่าได้มโนไปเองอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงสุข โอเคไหม <laughs> เพราะว่าถ้าที่ผ่านมาถ้ามันดีเนี่ยมันก็คงไม่เลิกกันเขาคงไม่ทิ้งเราไปหรือเราคงไม่ทิ้งเขามาเพราะฉะนั้นให้ระวังการเปลี่ยนแปลงระวังการเดินทางซึ่งไปเจอคนที่แบบ ชอบเราเข้าแต่การชอบเรานั้นมันก็ดีคนรักก็ดีคนมีความรักก็ดีแหละมีดีกว่ามีคนเกลียดแต่ว่าระวังในเรื่องของคนมีเจ้าของ แล้วก็ ระวังไปพัวพันกับคนไม่ดีด้วย คนไม่ดี คนโกหกระวังการถูกหลอกถูกโกงใช่ถูกหลอกถูกโกง ถ้าใครมาชวนลงทุนทำอะไรก็ตามนะช่วงนี้อย่าไปลงทุนนะอย่าไปลงทุนเด็ดขาดเชื่อในตัวเองใครอย่าไปเชื่อคนอื่นเขาความโลภมันจะครอบงำบางคนยิ่งอยากได้ตังค์เห็นเขาได้กันเขาได้กันดีๆเงินอ่ะมันอะไรง่ายๆอ่ะมันไม่มีหรอกถ้าจะลงทุนเท่านี้แล้วได้กำไรเท่านั้นเนี่ยระวังการโดนหลอกโดนโกงเจอคนที่เป็นพวกมิจฉาชีพระวังเลย นะจ๊ะ การลงทุนใดๆก็ตามถ้าลงทุนอยากลงทุนลงเองศึกษาเองหาข้อมูลเองเรียนรู้เอาเองอย่าให้ใครมาดึงเราเข้าไปในการลงทุนแต่ก็บอกเนี่ยกำไรเยอะแยะเลยมันเป็นกำไร ให้เขาทำไปเราไม่ต้องไปทำกับเขานะจ๊ะอารมณ์นี้ ความรัก ไปส่องใครก็อยู่ไปตามสืบตามส่องตามเฝ้ามองสังเกตการห่างๆอย่างห่วงๆก็รักเขาอาจารย์แต่ความรักนั้นไม่มีวันเป็นจริงได้อีกแล้วอยู่ได้แต่ในความฝันความเพ้อจินตนาการมีความฝันคุณกำลังมีความฝันและจินตนาการบางสิ่งบางอย่างอยู่อะจริงๆอะฝันน่ะดีฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าเราฝันว่าเราจะมีบ้านมีรถมีเงินมีทองแล้วเรามุ่งมั่นไปกับความฝันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่ไม่ใช่ฝันก็อุ๊ยอยากรวยอะแต่ฉันนอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยมันก็ไม่รวยหรอกนะอารมณ์นี้ แล้วก็มีเกณฑ์ของการที่มีคนมาขอความช่วยเหลือด้วยนะคะมีเกณฑ์ของคนที่มายืมตังขอความช่วยเหลือจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอเงินก้อนโตเหมือนคุณกำลังรอเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่อยู่นะ บางคนอาจจะได้เงินก้อนโตนะเงินจากฟ้าเงินเป็นแสนเลยมีโชคมีลาภลองไปแทงลอตเตอรี่ดูนะจ๊ะการเริ่มต้นใหม่ๆกับกิจกรรมใหม่ๆมีเกณฑ์ของการเดินทางระยะสั้นๆอย่างที่บอกนะจ๊ะ รอเงินก้อนโตคิดว่าถ้าได้เงินก้อนโตก้อนนี้มาจะไปสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อที่ดินเอามาสร้างครอบครัวเอามาทำให้ชีวิตคุณมั่นคงขึ้น อารมณ์นี้ The Star ว้าวว้าวว้าว คุณจะได้ข่าวดีค่ะ ถ้าคุณทำบุญอะไรไปก็ตามที่ผ่านมาถ้าคุณทำบุญบุญนั้นจะหนุนนำชีวิตจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานถ้าบางคนตกงานอยู่จะได้งานใหม่ถ้าบางคนกำลังรอโอกาสรอเวลารอจังหวะอะไรสักอย่างหนึ่ง สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะจ๊ะ The Star มาแล้วนะจ๊ะบางคนเป็นนักโหราศาสตร์เป็นคนที่มีชื่อเสียง เครียดเหรอตกช่วงนี้เครียดเหมือนกันเนาะมีสิ่งที่คุณต้องจัดการกับชีวิตมากมายหลายอย่างทีเดียวเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อหน่อยๆบางคนไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อก็มีนะจ๊ะสุขจ๋า The Wheel of Fortune โอ้ยจักรวาลมาแล้วจักรวาลจะเปิดทางบางสิ่งบางอย่างชีวิตจักรวาลบอกว่าชีวิตมีขึ้นมีลงอะไรที่คุณได้จะเป็นไปตามกรรมที่คุณทำหรือบุญที่คุณทำคุณจะได้สิ่งที่ตอบแทนที่คุณทำไว้เมื่อในชาติอดีตนะจ๊ะโอเคไหมคนที่คุณดิวด้วยให้เน้นหนักระวังเรื่องคนมีเจ้าของมากๆอย่าเข้าไปพัวพันเด็ดขาดมันจะดึงชีวิตคุณให้ตกต่ำลงไปนะจ๊ะคนที่คุณดิวอาจจะเป็นธนูน้ำกรกฎมีนพิจิกเมถุนมังกร The Star กันโอเคไหม ดินพฤษภกันมังกรอ่ะไปดูคนที่คุณรักกัน คนที่อยู่ในใจคนที่อยู่ในความทรงจำคนที่ยังไม่เคยลืม ไปดูเขากันชีวิตเขาเป็นไง ใครบางคนที่ยังปิดบังซ่อนเร้นไม่เคยลืมชีวิตเขาเป็นยังไงคะคนที่คุณรักนะ เหมือนไม่ค่อยเน้นหนักเรื่องความรักแล้วล่ะหาเงินหาทอง สุข The Emperor ปอดคุณอาจจะดีลกับทหารตำรวจราชการโอ้ย The Sun The Sun โอ้ยชีวิตเขาดีแหละ The Emperor ค่ะ เขาเป็นคนที่รู้จักวางแผนสำหรับการใช้ชีวิตชีวิตค่อนข้างมีความสุข The Sun เขามีความรักเหรอคุณอาจจะดีลกับทหารตำรวจราชการพวกคนที่ทำงานกับต่างประเทศหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการมีสตางค์ เจ้าขุนมูลนายดูใหญ่โตทีเดียวเป็นคนมั่นอกมั่นใจอายุสัก 45-50 ปีขึ้นไปชีวิตเขาดี The Sun มาเลยชีวิตเขามีความสุขเขาวางแผนชีวิตดีนะคนเนี้ย เขามีความรักเหรอจ๊ะอะไร เขาได้เงินก้อนโตเขากำลังเงินก้อนรอเงินก้อนโตจากอะไร The Hermit ราศีกันราศีเมษ เขาอยากได้เงินก้อนโตเหมือนกันคนคนนี้เขาก็รวยนะเขาก็มีสตางค์นะแต่เขาก็พยายาม จะอยากได้อีกแหละ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น ไปดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณ ชีวิตเขาดี ต้องเป็นห่วงเขาเป็นห่วงตัวเองเถอะ <laughs> อย่าไปห่วงคนอื่นห่วงตัวเองเหอะสุข อ่ะ ขอดูซิว่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเนี่ยเขาจะเป็นอดีตเป็นปัจจุบันหรือเป็นอนาคต หรือเป็นคนที่เคยรักก็ตาม เขาคิดยังไงกับคุณ8 ดาบ6ดาบเขาเดินไปแล้วเนี่ยเขาจากไปแล้วตั้งนาน The Fool เขาเป็นลักษณะของ ไม่สนใจใครเท่าไหร่สนใจแต่ชีวิตตัวเอง สนใจแต่มีรักที่มีอิสระทำตัวลอยตัวเหนือปัญหา The Hangman เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ คุณกับเขาเคยทะเลาะกันเหรอ เขาส่องคุณอยู่นะถ้าส่องได้เขาอยากให้คุณกลับมาเขามองชีวิตของคุณดีๆเขามองว่าพอคุณจากไปแล้วทำไมชีวิตคุณดีดี <laughs> ไม่มีแกชีวิตฉันดีขึ้นเยอะ <laughs> ชีวิตฉันมีความสุขขึ้นเยอะ <laughs> อารมณ์ประมาณเขาก็อิจฉาคุณนะอิจฉาหมายถึงมองดูว่าคุณเป็นคนที่อิสระที่จะคิดอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ชีวิตดีอ่ะชีวิตดีอ่ะอารมณ์เนี้ยเขาส่องได้เขาส่องอยู่บางครั้งเขาก็อาจจะมีโอกาสที่อยากกลับเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ The Devil นี่ไง The Devil นี่แหละมันไม่หมดกรรมกันสักทียังคิดถึงกันยังฝันถึงกันยังรู้สึกถึงความผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกันอยู่ถึงจะห่างไกลกันแค่ไหนถึงไม่พูดไม่คุยกันแล้วแต่ก็ลืมกันไม่ลงนะอย่างนี้เขาเรียกว่ากรรมเก่ากรรมเก่าในอดีตไม่ชาติอดีตเลยทีเดียวใช่ไหมเพราะว่าคนเราบางคนก็มาเจอกันเพราะกรรมเพราะบุญเพราะศีลเสมอตอนนี้ศีลไม่เสมอก็ต่างคนต่างแยกย้ายเขาก็ไม่เคยลืมคุณเหมือนกันนะเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยใช่ เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย คุณอาจจะอยู่ในสังคมเดียวกับเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนร่วมรุ่นรักทางไกลด้วยเป็นเรื่องของอายุสถานะศาสนาวัฒนธรรม เขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับคุณสักเท่าไหร่แหละเขาก็รู้ว่าคุณไปแล้วเขาก็เจ็บนะ10 ดาบเลยอ่ะเขาก็ทุกข์เหมือนกันที่คุณไปถามว่าทุกข์ไหมก็ทุกข์เหมือนกันแต่เขาเป็นคนที่มีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะจ๊ะคนฉลาดโอเคไหม เขาคิดยังไงกับคุณคุณเป็นอะไรในชีวิตเขานะตอนนี้ นะตอนนี้คุณเป็นอะไรในชีวิตของเขาค่ะ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรไม่มีสถานะค่ะไม่มีสถานะอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันก็ได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันโอ้เขาไปขอพรสักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้อยู่หรือขอให้ไปจ๊ะขอให้ลืมขอให้เลิกคิด หรือขออะไรขออะไรจ๊ะขออะไร <laughs> เขาทบทวนเรื่องราวระหว่างเราเอ้ยเขายังคิดถึงอยู่แหละทำไมคิดถึงไม่ทบทวนหรอกทำไมคิดถึงไม่นั่งคิดถึงอยู่หรอก โอ้ยห้าดาบเลยทะเลาะกันเหรอ หมั่นไส้คุณเหรอเกิดอาการของความรู้สึกอีโก้ต่างคนต่างมีอีโก้ที่รุนแรงใส่กันนะจ๊ะและรอคอยคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร คุณจะมีคุณหรือไม่มีคุณชีวิตเขาก็สบายดีอยู่ได้ สบายเลย เจ็ดดาบเหรอ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นสิ่งที่เขาเฝ้ามอง เฝ้ามองเฝ้าทบทวนเฝ้าตัดสินใจ บางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เป็นอะไรเขาเป็นคนที่เขารัก เขายังรักคุณอยู่นะ เป็นเขาไม่แสดงออก เขานิ่งๆแบบอยากมาก็มาอยากไปก็ไปปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกรรมของมันก็ให้มันอยู่ในกรรมของมันไปก็นั่งถือไว้ในมือแบบนั้นแหละนะจ๊ะเป็นอะไรในชีวิตก็คงเป็นคนที่เดินเป็นเส้นขนานกันแล้วแหละ ไม่ได้เป็นอะไรในชีวิตเป็นความทรงจำเป็นความทรงจำที่เขาเคยรักใครหรือรู้สึกดีๆกับใครสักคนเป็นความทรงจำ โอเคไหม จำดีไหมล่ะ โอเคไหมอ่ะ เขาต้องการอะไรจากคุณเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เขาต้องการอะไร ต้องการอะไรต้องการความสุข ต้องการคืนดีต้องการปรับความเข้าใจ ต้องการให้กลับมาโอ้ทำไมห้าดาบขึ้นมาตลอดเลยนะให้ของห้าดาบ ความรักที่ The Lover เขาต้องการอะไร ต้องการความรัก เขาอยากได้ความรักเขารู้ว่าคุณสามารถให้ความรักในระยะยาวๆให้ความรักที่มั่นคงกันได้เหมือนเขาพลาดอะไรไปใช่เพราะคุณเคยให้ เพราะคุณเคยให้ นะคะอารมณ์นั้น คุณอาจจะเคยให้อะไรต่อเขาให้ความมั่นคงในบางคนน่ะเคยดีลกันหรือเคยคุยกันในเรื่องการแต่งงานชีวิตครอบครัวอยู่ร่วมกันเขายังอยากได้อยู่ ถ้าเขาฝากบอกนะเขาจริงใจกับคุณไหมคะคนนี้เขาก็เคยจริงใจกับคุณไหม เขาเคยจริงใจกับคุณไหม เขาเคยจริงใจกับคุณไหมคะ ที่ผ่านมาเขาเคยจริงใจหรือตอนนี้เขาเคยจริงใจ เขาต้องการความต้องการความปรารถนาความต้องการเขาจริงใจไหม เขาส่องคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่ เขาเคยจริงใจกับคุณไหม เขาเอาแต่เรื่องของเขามากกว่าโอ้โหไพ่ของเขามีแต่เรื่องของการทำงานเรื่องของเงินการทำงานจริงใจไหมคิดถึงนะ ถ้าไพ่ของคุณสองคนเป็นไพ่ที่เคยเป็นคนรักเก่าสมัยเด็กสมัยเพื่อนประถมมัธยมมหาลัยเขายังไม่เคยลืม เขายังลืมไม่ได้ยังเป็นความผูกพันแต่หนหลังในชาติอดีตในความเป็นเด็ก puppy love ยังคงความผูกพันยังคงคิดถึง นั่นแหละเขาเคยจริงใจไหมล่ะก็จริงใจอยู่นะใช่ก็จริงใจอยู่นะแต่ความจริงใจของเขากับการที่เขาทำหรือเขาแสดงออกมันสวนทางกันแค่นั้นเองนะจ๊ะ อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณสุข ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาจะอยากฝากบอกว่าอะไรสองดาบปิดหูปิดตาไม่รับไม่รู้ไม่ร้อนไม่หนายไม่ทำอะไรจ้านั่งต่อไปเถอะจ้า สี่ถ้วย <laughs> นั่งเซ็งเป็ดเลยมีคนเข้าหาเขาเยอะนะคนเนี้ยคนที่คุณดิวด้วยเนี่ย เขามีความรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะบอกว่า เขายังรักคุณอยู่ The Star เขาอยากเริ่มต้นใหม่อยากปรับความเข้าใจ ถ้ามันมีโอกาสนั้นๆอีกครั้งนะเขาจะทำให้มันดีที่สุดใช่เขารู้ซึ้งถึงการที่คุณเคยให้เป็นผู้ให้ ดูแลจิตใจเขารู้ซึ้งถึงตรงนั้น เขาคิดถึง เขาอยากเริ่มต้นใหม่ความรู้สึกที่คุณเคยให้เขารู้สึกนะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกเขารู้สึกถึงการที่คุณเคยทำดีเป็นผู้ให้กับเขาเขารู้สึกเพิ่งจะมารู้สึกเหรอ อารมณ์นั้นแหละ <laughs> ถ้าคุณฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่าอะไรสุข ถ้าคุณฝากบอกได้คุณจะฝากบอกว่าอะไรคะ ห้าดาบ อีโก้ล้วนๆต่างคนต่างมีดีต่างคนต่างมีอีโก้ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตเป็นของตัวเอง ใช่ The High Priestess ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเซนส์ของคุณไม่พลาดค่ะยกเว้นหวย คุณเดินจากมานานแล้วล่ะแต่ว่า คุณไม่ไว้ใจเขาแหละในความสัมพันธ์เนี้ย ในความรู้สึกของคุณนะอะไรที่มันจบอะไรที่มันแยกอะไรที่มันห่างไปแล้วก็ให้มันห่างไปเถอะเพราะว่าต่อให้ยังไงคุณก็ไม่ได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนคนนี้อีกแล้วมันมีแต่ความหวาดระแวงมีแต่ความสงสัยมีแต่ความไม่น่าไว้ใจไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขาเคยแทงข้างหลังคุณหรือเขาเคยทำอะไรกับคุณก็ตามคุณไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว อารมณ์นั้นนะจ๊ะอ่ะขอดูไพ่แนะนำหน่อยสุข ขอดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ กลมเกลียว ศักดิ์ศรีใช่กินไม่ได้หรอกแต่เท่ศักดิ์ศรี กินไม่ได้แต่เท่พิชิต คุณกำลังไปในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและคุณจะไปถึงด้วยนะคุณจะไปถึงด้วยไปโฟกัสกับคุณ คุณ ไปโฟกัสกับชีวิตของคุณให้เต็มที่ค่ะ ไพ่เตือนว่าสันโดษจริงๆคุณเองนะถามตัวเองก่อนสุขบางครั้งคุณอาจจะชอบชีวิตที่สันโดษหรืออยู่คนเดียวมามากหรือทำอะไรคนเดียวกินคนเดียวนอนคนเดียวบางครั้งคุณอาจจะชอบชีวิตแบบนั้นมากกว่าการที่คุณมีใครสักคนแล้วทำให้ชีวิตคุณดิ่งดาวดราม่า ไม่มีแล้วมีความสุขดีกว่ามีแล้วไม่มีความสุขนะจ๊ะไพ่บอกแบบนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ